เด็กน้อยเล่นน้ำ
ช่วงนี้เป็นช่วงแข่งจักรยานปั่นรอบแม่น้ำของเฮานะคะ ก็ช่วงนี้ก็อากาศดีมากๆ เลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 25 องศานะคะ เปรี้ยวก็เดินมาในเมืองมาชมนักปั่นจักรยานที่กำลังเข้าเส้นชัยนะคะ เขาก็ปั่นกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
Det här målområdet kan väl fortsätta att bygga på trendskiftet eller trendförändringen. Det började ju i morse med att idel väldigt glad.
Det är många som har varit igång väldigt många timmar, jag tror det är det det handlar om. Jag kan bara skicka med det att min beundran blir nästan bara större och större.
หลังจากที่เฮาเบิ่งบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็พากันมาเดินซื้ออาหารแล้วซื้อขนมนะคะ เปรี้ยวก็สั่งไอติมกดนะคะ โปรตีนรสวานิลาอยากลองนะคะ ขนมแป้งชูโรสทอดกรอบนะคะ เป็นขนมขึ้นชื่อของประเทศสเปนนะคะ เขาจะกินกันเป็นอาหารเช้านะคะ
Häftigt.
Oh my God.
ส่วนเฮานะคะ พากันเดินชมบรรยากาศเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเดินไปหาย่านะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 1 ทุ่ม เปรี้ยวก็เลยพากันมาซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากย่านะคะ ก็จะมีไอติม มีผลไม้ แล้วก็มีขนมที่ย่าชอบนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ใหม่ๆ เลยนะคะ เปรี้ยวกับแฟนก็พากันถือคนละถุงนะคะ แบก แฟนเปรี้ยวพาเปรี้ยวเดินนะคะ ทุกคน เดินเยอะมากนะคะ จนเปรี้ยวเหนื่อย เฮาก็เดินมาถึงบ้านย่าแล้วนะคะ
กำลังจะไปบ้านย่าค่ะ ใกล้ถึงบ้านย่าแล้วค่ะ บ้านย่า <laughs> ตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านค่ะ เดินมาเยี่ยมย่าแล้วกำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ ที่จะ2 ทุ่มพระอาทิตย์ สว่าง klockan 8.
พอกลับมาถึงบ้านค่ะ เห็นผักเหี่ยวแห้งมาก เพราะว่าวันนี้ร้อนทั้งวันเลยค่ะ เปรี้ยวหดน้ำไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ก่อนที่เปรี้ยวจะออกไปเดิน แล้ววันนี้เปรี้ยวก็จะมาหดมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งกำลังใหญ่กำลังสวยเลยค่ะ ช่วงนี้ที่เปรี้ยวเอาทิ้งหัวไว้ทุกคน เปรี้ยวก็มาหาหดน้ำผักค่ะ เพื่อนบ้านก็ออกมายืนคุยด้วยนะคะ เปรี้ยวก็คุยกับเพื่อนบ้านไปหน้อยนึง แล้วก็แล่นเข้าไปเอาบักแตง แล้วก็มะเขือเทศให้เพื่อนบ้านนะคะ เอิ้นใส่ลาวนั่นล่ะ ลาวจั่งคุย เปรี้ยวบ่ค่อยได้ทักทายเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านติดกันก็จริงนะคะ แต่ว่าเราจะบ่ค่อยวุ่นวายกันนะคะ ถ้ามีอิหยังจำเป็นเราจั่งเอิ้นใส่กัน อันวันนี้นะคะ เปรี้ยวเห็นเพิ่นเดินอยู่สวนพอดี เพิ่นบ่ค่อยกล้าทักเปรี้ยวดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าเปรี้ยวเป็นคนชอบความเป็นส่วนตัวสูง <laughs> พอๆ กันนั่นล่ะค่ะ อยู่กับเขาโดนๆ ไปก็คือเขา อันนี้เปรี้ยวเอิ้นทักเพิ่น เพิ่นจั่งคุยกับเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงบรรยากาศนะคะ เปรี้ยวรดน้ำผัก แล้วก็เสียงบรรยากาศรอบๆ ตัว ทุกคนเงียบสงบมากค่ะ ในเมืองเฮามีงานนะคะ แต่ในหมู่บ้านของเปรี้ยวเงียบสงบมาก 3 ทุ่มทุกคนยังสว่างโล่อยู่เลยค่ะ
ทุกคนเบิ่ง 3 ทุ่มแล้ว ยังสว่างอยู่เลยค่ะ เมื่อกี้เพื่อนบ้านเพิ่นเดินมานะคะ เปรี้ยวก็เลยเอาบักแตงให้เพิ่นกับบักเขือเทศ <laughs> เพิ่นว่า เมียฉันไปปั่นจักรยาน ทันได้กลับมาอยู่เปรี้ยว 3 ทุ่มแล้ว เมื่อกี้เปรี้ยวไปบ้านย่านะคะ เดินไปบ้านย่า เดินไปทั้งหมด 10 กิโลทุกคน ไปกลับ ไปนั่งอยู่บ้านย่าชั่วโมงหนึ่ง แล้วบัดนี้ก็ พอ แขกที่ว่าเช่าบ้านย่าเนาะค่ะ หกคนเขามากลับมาน่ะแหมค่ะ เขาไปปั่นจักรยาน เขาปั่นกันตั้งแต่เมื่อวานตอนแลงนะคะ นั่งจักรยานทุกคนทั้งวันทั้งคืน มีคนหนึ่ง ใช้เวลา 11 ชั่วโมงทุกคน อีกคนหนึ่ง 100 กิโลเมตรเนาะค่ะเนาะ ปั่นจักรยานทั้งหมด 11 ชั่วโมง อีกคนหนึ่ง 17 ชั่วโมง อีกคนหนึ่งประมาณ 16 ชั่วโมง อีกสองคนทันได้กลับค่ะ นั่นล่ะ เปรี้ยวก็เลยสวัสดีทักทายเขา เปรี้ยวกับแฟนก็เลยฟ้าวกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเดินมาเนี่ยมันก็ใช้เวลา หลายนาทีอยู่นะแม่ค่ะ <laughs> พวกเปรี้ยวออกจากบ้านตั้งแต่ 4 โมงแลง แล้วก็พากันไปเดินเที่ยวในเมือง แล้วก็พากัน ไปเดินชมตลาด แล้วก็ไปกินขนม แล้วก็ไอติม แล้วก็นั่งเล่นอยู่ในเมืองนะคะ นั่งตากแดดไป มื้อนี้ร้อนแฮงค่ะ 27 องศาอยู่ในเมือง พอกลับมาบ้านเปรี้ยวนี่อยู่ที่ประมาณ 24 องศา ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 23 24 องศาค่ะ อากาศดีมากเลย พุ้นน่ะ คนเล่นน้ำอยู่พุ้น เรือกัน เขาเล่นเจ็ตสกีนะคะ พุ้น <laughs> ขับเจ็ตสกี <laughs> วัยรุ่นเขาขับเจ็ตสกีกันนะไหมคะ ทุกคน 3 ทุ่มยังสว่างโล่อยู่เลยค่ะ นะคะ พระอาทิตย์ทันได้ตกขอบฟ้าอยู่ ทันได้ตกขอบดิน เปรี้ยวก็จะไปเข้าไปในบ้านไปพักผ่อนแล้วนะคะ รดน้ำผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปลูกมะเขือเทศที่เปรี้ยวได้มานะคะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวคุยกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพ บ๊ายบาย